โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel กับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA 5 Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวละครคนเดิมนะครับนั่นก็คือเจ้ายอดหรือว่าชิโร่นั่นเองนะครับผมตอนแรกอ่ะผมไม่รู้เว้ยว่าตัวละครนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับหลังจากที่ทุกคนพิมพ์มาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันชื่อชิโร่นะงั้นผมก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วไม่เอามันชื่อยอดละ เปลี่ยนมาเป็นชื่อชิโร่นี่แหละนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมชิโร่เนี่ยจะไปหางานทำนะครับผมและตอนนี้ชิโร่ก็ได้งานทำแล้วนะครับผมนั่นก็คือนี่เห็นกล่องอะไรนี่เปล่า นี่คือกล่อง GrabFood นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปวิ่ง GrabFood กันนะครับเดี๋ยวจะหางานทำก่อนจะได้เก็บตังค์ไปซื้อกระบะนะครับผม สาวๆจะได้ชอบนะฮะว่าแต่พี่ลิงวันนี้พี่ลิงไม่ไปทำงานเหรอทำงานอะไรเล่าวันนี้วันหยุดไม่รู้ไงแล้วพี่ลิงทำอะไรนะเล่นเกมอยู่โหเล่นเกมแล้วทำไมไปจ้องจอคอมใกล้อย่างนั้นนะเสียสายตานะแสงสีฟ้าจากจอนี่มันอันตรายนะพี่ลิงนั่งไกลๆมันก็เล่นไม่สนุกสิวะพี่ลิงสายตาสั้นเหรอพี่ลิงไม่ได้สายตาสั้นแต่ถ้ามันเล่นห่างจอเกินไปมันก็ไม่มันนะสิเอาอย่างนี้พี่ลิงเดี๋ยวผมสั่งแว่นมาให้ใส่แว่นอะไรวะแว่นออฟตัสไงพี่ลิงไม่รู้จักแว่นออฟตัสเหรอแว่นกรองแสงสีฟ้าอย่างดีเลยนะพี่ลิงแถมราคาไม่แพงด้วยเอาไว้ใส่เล่นเกมรับรองสายตาไม่เสียแน่นอนก่อนจะซื้อแว่นให้พี่หางานทำให้ได้ก่อนเถอะโอ้ได้แล้วเนี่ยผมจะไปวิ่งแก๊ปเนี่ยผมจะยืมมอเตอร์ไซค์พี่หน่อยโอเคเปล่ามึงยืมรถกูจนไม่ใช่รถกูแล้วเนี่ยทุกวันนี้กูนั่งรถเมล์ไปทำงานตลอดเลยเนี่ย นั่นแหละพี่ลิงยืมหน่อยแล้วกันนะไปครับผมเดี๋ยวเราไปหางานทำไปหางานทำว่างั้นเดี๋ยวเราไปทำงานกันนะครับผมเดี๋ยวเอากล่องนี้ไปด้วยไม่ใส่อาหารไปยกกล่องไปด้วยครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะยืมมอไซค์พี่ลิงนะครับผมก็คือ LS นะครับผมคันนี้นะครับ เอาไปไว้ทำมาหากินนั่นเองนะครับผมเอาละอันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องเอากล่องนี้นะครับ เชื่อมต่อกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ก่อน โอเคครับขยับมาด้านหลังนิดนึงเนี่ย โอเคเรียบร้อย นี่ GrabFood ซิ่งบอกเลย ไปครับ อุ้ยถังขยะ ขับรถยังไงเนี่ยชีโร่ ไปครับผม นี่เดี๋ยวเราก็จะเปิดรับออเดอร์ก่อนเลยนะฮะ เข้าแอปก่อนเข้าแอปก่อนมาแล้วครับออเดอร์แรกของวันนี้นะครับผมไปไหนวะเนี่ย ไปโอ้ ไปที่แถวๆชายหาดนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะต้องไปรับออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนครับผม นี่วิ่ง Grab วิ่ง Grab จะได้เอาตังค์ไปแบบว่า ซื้อกระบะนะครับผม นี่ฝ่าไฟแดงแม่งเลย <laughs> เริ่มจะไม่ใช่ชีวิตจริงแล้วพี่อั๋น ผมว่าเปลี่ยนซีรีส์ดีกว่า ผมเปลี่ยนชื่อซีรีส์ใหม่แล้วนะทุกคน ไม่เอาเล่นแบบชีวิตจริงเลยนะ เอาเป็นว่า เป็น GTA Free Fire นี่แหละนะครับผม แต่ว่าก็เล่นคล้ายๆกับแนวชีวิตจริงนะครับแต่ไม่เอาสมจริงเนี่ย โอเคไหม แบบว่าฝ่าไฟแดงไปเลยนะครับเราจะได้รีบๆไปส่ง อาหารนะครับผมให้ลูกค้านะครับผม จริงๆ GrabFood ไม่ได้ส่งแค่อาหารอย่างเดียวนะครับในเมืองลอสซานโตสนี่มีส่งของอย่างอื่นด้วยนะครับผม ส่งด่วน24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ส่งด่วนภายใน1วันเราก็รับเหมือนกันนะครับ ไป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  นี่ทางลัดทางลัด <laughs> หลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับผม ไม่หลบผมเหยียบนะครับ หลบครับมาถูกทางเปล่าไม่รู้นะครับผม เดี๋ยว บ้านหลังไหนวะเนี่ย โอเคครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว สวัสดีครับ มารับออเดอร์2816ครับฝากด้วยนะครับผมได้เลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันบ้องหันษานี่หว่าคุณลูกค้าครับแบบนี้ไม่ผิดกฎแล้วครับเอาไว้ว่าช่วยๆผมหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษอ๋อถ้าอย่างนั้นได้เลยครับผมเดี๋ยวผมรีบไปส่งให้เลยครับมาครับผมนี่ งานเรานะครับผมมีออเดอร์พิเศษด้วยนะ <laughs> มีออเดอร์พิเศษด้วยนะครับผม ส่งเร็วส่งไวส่งด่วนทันใจนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งอะไรก็ตามนะครับผม <laughs> ไปครับทางลัด ทางลัดทางลัด ไปครับไปครับ โอ้โหทางลัด เดี๋ยวออกตรงนี้ดิ ไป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  ทางลัดครับผมเพื่อความรวดเร็วเนี่ย เป็นแกร็บนี่ต้องรวดเร็วทันใจ นี่ลัดได้ลัดเลยนะครับ ไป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  ยูฮู ไปครับโอ้โห LS พี่ลิงนี่ก็แรงพอใช้ได้เลยนะครับผม วิ่ง130 140อัพนะครับ วู้ฮู้ โอ้โหเดี๋ยวฝ่าไฟแดงแบบนี้ตำรวจมันจะไล่เราปะวะ <laughs> ไอ้ตำรวจยังไม่เห็นหรอก ตำรวจไม่เห็นหรอกนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มา ส่งของให้ลูกค้าถึงแล้วนะครับผม ถึงแล้วครับคุณลูกค้าถึงแล้วครับเอาบ้องวางไว้นี่นะครับนี่เสร็จนะครับงานแรกโอ้โหเป็นไงเฟี้ยวฟ้าวเราได้ค่าส่งพิเศษมาด้วยนะครับผมหลายพันเลยนะครับเพราะว่าเราส่งของผิดกฎหมายนะครับผมของเถื่อนเราก็รับนะครับนี่รับรองว่ารวยแน่นอนเอาละครับออเดอร์มาใหม่อีกแล้วครับผมไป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  มีออเดอร์มาใหม่อีกแล้วโอ้โหรถ นี่เราต้องใช้สูตรพี่วินมอไซค์ครับ <laughs> เอาอีกแล้วครับสูตรพี่วินมอไซค์นี่ใช้ได้ตลอดนะครับผม ไปครับไปไปไปเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ให้ลูกค้ากัน ลัดได้ลัดเลยนะครับนี่ เพื่อความรวดเร็วนะครับในการขนส่งนะครับผม ไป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  โหแล้วเรามาวิ่งทางอะไรวะเนี่ย <laughs> ทางลัดครับทางลัด ลัดไปไหน <laughs> ลัดไปไหนไม่รู้ครับ ตอนนี้เราไม่วิ่งบนถนนแล้วนะครับผมเรามาวิ่งบนฟุตบาทนะครับ ไปไปไป แล้วอย่างซิ่งอะบนฟุตบาทอะ วิ่ง140นะครับผม แรงจัดประหลัดบอก นี่ผมไม่เคยผ่าไฟแดงเลยเนี่ยอ้อมมา <laughs> เอ้า ร้านไหนวะเนี่ย นี่ร้านนี้ร้านนี้ โอเคครับผม มารับออเดอร์แก๊ป8888ครับไม่ทราบว่ารับงานพิเศษไหมคะ พอดีว่าสินค้านี้มันเป็นสินค้าผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าค่าส่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้พิเศษนะคะโอ้รับครับรับแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นของอะไรครับผมรับหมดนะครับแต่ว่าต้องเป็นราคาพิเศษนะครับป้าเอ้าป้าหายไปไหน <laughs> ป้าเอาของมาวางแล้วป้าก็หายไปเลยโอ้โหแล้วนี่เราส่งอะไรวะเนี่ย มันน่าจะเป็น ใบอะไรอบแห้งสักอย่างหนึ่งนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราเอาใส่รถไปเลยแล้วกันโอเคครับเอาใส่รถเรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็จะไปส่ง ให้ถึงมือลูกค้ากันเลยนะครับ ไปครับลุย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  ของผิดกฎหมายแล้วก็ต้องแบบว่าซิ่งๆหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราขับช้าๆแล้วเจอตำรวจเรียก น่าจะมีปัญหานะครับผม ตอนนี้เราต้องรีบไปส่งของให้ลูกค้ากันครับไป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 ลุยลุยลุยระยะทาง3 กิโลเมตรนะครับผม3 กิโลเมตรในเกมนี่ถือว่า ค่อนข้างไกลอยู่นะครับโดยเฉพาะถ้าวิ่งในเมืองเนี่ย ถือว่าไกลเลยนะครับ ไปครับผม แต่ว่าเราใช้มอไซค์ครับแป๊บเดียวถึงแน่นอน ยูฮูโอ้โห ลัดมาได้ยังไงนะครับผม ไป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 ทางลัดทางลัด วู้ฮู้ โดดมาได้ยังไง โคตรสูง สูงมากเลยครับผม นี่ทางลัดนี่เป็นไง โอ้โหสุดยอด ชีโร่มันซิ่งมากๆเลยว่ะทุกคน ทางไหนลัดได้มันลัดไม่หมดนะครับผม ยูฮู สุดยอดชีโร่ นายนี่โคตรเจ๋ง ไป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  เราจะต้องตรงไปก่อนนะครับผม แล้วเราก็ไปทางไหนต่อวะเนี่ยเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ไปชีโร่โคตรซิ่งนี่ไม่ใช่ยามาตั้มขับนะครับบอกเลยถ้ายามาตั้มขับนี้น่าจะตายไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ย น่าจะไปทางนี้ นี่บอกแล้วว่าลัดได้ลัดครับผมเพื่อความรวดเร็วในการส่งของนะครับ รู้สึกว่าลูกค้าอยู่ข้างล่างนี่เองนี่ทางลงอยู่นี่วู้ฮู้ ไปครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ นี่ ถึงแล้วครับลูกค้า นี่แล้วก็วางของไว้นี่เลยนะครับผม ค่าส่งนี่เรารับมาแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเก็บ ค่าของปลายทางนะครับผม ทั้งหมด 386,954 บาทครับ ได้เลยไอ้หนุ่ม ว่าแต่ไอ้หนุ่มอยากบินได้หรือเปล่า เมื่อกี้ผมก็บินมาครับ อ๋อเหรอโอเคโอเคงั้นเอาตังไป ขอบใจมากนะไอ้หนุ่ม ช่วงนี้ก็ตำรวจเยอะระวังด้วยล่ะ ขอบคุณมากครับที่ใช้บริการไปครับผม เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ วันนี้นี่เราได้ค่าส่งมัน 100,000 บาทแล้วนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ ค่าส่งเนี่ยแพงๆแต่ว่าคุ้มนะครับ คุ้มกับการเสี่ยงให้ตำรวจจับเหมือนกัน คุ้มอยู่คุ้มอยู่ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะทำการขึ้นข้างบน อุ๊ย <laughs> ขึ้นข้างบนยังไงวะเนี่ย มาหาทางขึ้นไม่เจออ่ะ นี่ทางขึ้นอยู่นี่ครับ ทางขึ้นอยู่นี่ แต่ว่าจะขึ้นไปข้างบนยังไง ผมว่าขับไปทางนี้ดีกว่า ซิ่งๆหน่อยครับ แล้วก็บิดขึ้นไปเลย ยูฮู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยติดดาว ติดดาว เดี๋ยวก่อน ตำรวจมาครับ ตำรวจมาครับทุกคน ทำไงดี โอ้โห ดักหน้าเลย <laughs> เดี๋ยวแกล้งจอดก่อน แกล้งจอด พอตำรวจลงมาปุ๊บ เฮ้ย ตำรวจแม่งยิงเลยวะ ไม่ไหวแล้วครับ บิดหนี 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 โอ้โห ยกล้อซิ่งเลยครับ เราจะโดนจับเหมือนคราวที่แล้วไม่ได้นะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ลิงเอาตังค์ไปประกันตัวเราอีกนะครับ <laughs> หมดตูดนะครับผม โอ้ตำรวจมาจากไหนไม่รู้ครับ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะต้องซิ่งหนีตำรวจให้ได้นะครับผม ไปไปไปหนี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  อยู่ไม่ได้นะครับผม พ่อมา <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โหลัดเข้านี่เลย ลัดเข้านี่เลยครับ แวบ นี่ แวบ นี่ เฮ้ย ตรงนี้ ทางบ้านเรานี่ว่ะ หลบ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  หลบเข้าไปซ่อนข้างในครับ ตำรวจไม่เห็น ตำรวจไม่เห็น ตำรวจไม่เห็นครับ เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย รับรองตำรวจไม่เห็นแน่นอน เฮ้ย รอด รอดครับผม <laughs> โอ้พี่ลิง พี่ลิงยังนั่งเล่นเกมอยู่เลยเหรอพี่ลิง กำลังสนุกเลย ว่าแต่แกไปทำงานอะไรมาว่าทำไมกลับมาเร็วจัง งานส่งของนะพี่ พอดีคิดถึงพี่ก็เลยแวะมาหาก่อน อย่าไปทำงานผิดกฎหมายนะเว้ย ตำรวจซิลแล้วพี่ไม่ช่วยนะ ไม่ผิดกฎหมายหรอกพี่ คิคริคิคริ <laughs> โอเคครับ รอดจากตำรวจนะครับผม เฮ้ย ลง ตอนนี้เรามีเงินมา100,000แล้วนะครับผมค่าส่งของนะครับ2เที่ยวนะครับได้100,000เลยนะฮะเฟี้ยวฟ้าวครับงานนี้หาเงินไปไว้เอาไว้ไปดาวกระบะซิ่งนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ต่อไปกันเลยนะครับผมเราจะไม่มัวรีรอนะครับ เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ต่อไปกันเลยดีกว่า สวัสดีครับมารับออเดอร์ Grab 8833ครับไอ้พวกเรารู้สึกว่ามีคนแปลกหน้ามาถิ่นเราอ่ะเอ้ยเราไปลุยมันเลยดีไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนตามมาตามมา เดี๋ยวเราไปลุยมันเลยดีกว่า เฮ้ยน้อง รู้ไหมว่านี่ถิ่นใคร ผมไม่รู้เหมือนกันนะพี่ไม่ทราบว่าถิ่นใครเหรอครับเฮ้ยแถวเนี้ยที่นี่หมีคุมรู้เปล่า ถ้าไม่อยากไม่เรื่องแล้วก็รีบไสหัวไปซะเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับเดี๋ยวผมรอออเดอร์ก่อนนะครับผมรอออเดอร์เหรอให้แกวิ่งแกฟูดเหรอให้แถวนี้พี่หมีคุมแถวนี้พี่หมีส่งของเว้ยฉันจะไม่พูดอีกรอบนะรีบไสหัวออกไปซะไม่งั้นเราจะยำแกโถ่เอ้ยกับไอ้แค่หมีตัวเล็กๆไม่เห็นจะน่ากลัวเลยอ้าวพูดแบบนี้ได้เลยเอ้ยหมีลุยเว้ยชิบหายแล้วทุกคนมีเรื่องว่ะเฮ้ย มีเรื่องกับหมีโอ้ยหมีแม่งต่อยแรงด้วย <laughs> เฮ้ยไอ้พวกแก๊งหมี เดี๋ยวก่อนแต่มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูมันซ่ามากเลยครับโอ้โหเจอเจ้าถิ่นครับผม เจอแก๊งหมีว่ะสงสัยต้องซัดแก๊งหมีนะทุกคนปึ๊บโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งซ้ำพี่อย่าเพิ่งซ้ำพี่เดี๋ยวก่อน <laughs> ขอตั้งหลักดีๆก่อน เอ้ยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน <laughs> ต่อยมันไม่โดน <laughs> โอ้ย โอ้ย จะต่อยมันไม่โดนมันเตี้ยเกิน มันเตี้ยเกินไปต่อยไม่โดนครับ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนลุม ช่วยด้วยผมโดนลุม โอ้ยจะต่อยหมีก็ต่อยไม่โดนนะครับมาดิต่อยไม่ ต่อยมันไม่โดนครับผมเอาอุ้ยโทษคุณผู้หญิงต่อยผิดคน <laughs> ไม่ไหวว่ะสู้พวกมันไม่ไหวว่ะมันเตี้ยมันต่อยไม่โดนครับผม หนีดีกว่าหนีดีกว่าแว้นมอไซค์หนีดีกว่าครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วทุกคนเฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> เห็นตัวเตี้ยๆมันวิ่งมาเร็วมากเลยครับผม พี่เดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อน <laughs> พี่หมีใจเย็นพี่หมีเดี๋ยวขอเจรจาพี่หมีเจรจาก่อนพี่หมีหยุดหยุดเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นบอกแล้วไงว่าอย่ามาซ่ากับทินพี่หมีเอางี้พี่หมี ผม ผมขอเจรจาพี่หมีผมก็ต้องทำมาหากินนะพี่หมีพี่หมีจะมาไล่ผมอย่างนี้มันก็ไม่ถูกกับพี่หมีนะ เอางี้ไหมพี่หมีเรามาแข่งรถกันไหมพี่หมีถ้าเกิดพี่หมีชนะแล้วก็ผมจะไม่มาแถวนี้อีกเลยพี่หมีแต่ถ้าผมชนะแล้วก็ พี่หมีจะต้องให้ผมวิ่งแถวนี้นะพี่หมี <laughs> นี่แกไม่รู้จักพี่หมีมีโอใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวจะทำให้รู้จัก <laughs> ว่าแต่แข่งที่ไหนล่ะเลือกมาเลยจัดไปพี่หมีเดี๋ยวเจอกันที่สนามบิน เอาละการแข่งในครั้งนี้กติกาก็ง่ายๆถ้าแกชนะแล้วก็แกจะวิ่งส่งของที่ถิ่นพี่หมีได้ แต่ถ้าพี่หมีชนะแล้วก็แกจะต้องเสียรถให้พี่หมีเข้าใจหรือเปล่าโหเสียรถเลยเหรอพี่หมีหรือว่าแกไม่กล้าเอาดิ งั้นถ้าผมชนะ ผมได้วิ่งต่อแต่ถ้าผมแพ้แล้วก็พี่หมีเอารถไปเลยจัดไปอย่าให้เสียว่าแต่พี่หมีใช้รถอะไรแข่งอะ
โอ้หมีมาแล้วหมีมาแล้วหมีมาแล้ว
โหพี่หมี นี่มันบิ๊กไบค์นี่ว่าแบบนี้พี่หมีก็โกงอะดิไอ้อย่าลืมสิเมื่อกี้เราคุยข้อตกลงกันไว้แล้วแล้วแกก็ตกลงแล้วด้วยถ้าแกไม่แข่งแล้วก็แกจะได้นอนหยอดข้าวต้มไปเป็นเดือนเข้าใจหรือเปล่างานเข้าแล้วกูฝากด้วยนะหมีนะเอาชนะมันให้ได้
ได้เลยได้เลยน้องหมีจะแข่งให้ชนะให้ได้นะ รับรองว่าไม่มีแพ้แน่นอน รถนี่แต่งมาแบบว่าเต็มที่เลย นี่ไม่เชื่อลองฟังดู นี่เห็นไหม แรงโคตรๆเลยเดี๋ยวจะยกล้อให้ดูนะ นี่ โอ้อย่างแรงอย่างแรง แรงมากเลยนี่ยกล้อให้ดูสิ ว่าไงไอ้หนุ่มพร้อมแข่งหรือยัง <laughs> รับรองว่าไม่มีแพ้แน่นอนรถเราแรงมากเลย
เอาวะไม่ลองก็ไม่รู้ครับทุกคน เจอกับบิ๊กไบค์นะครับผม มอไซค์เด็กแว้นเจอกับมอไซค์บิ๊กไบค์ครับ มาดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะเราต้องชนะให้ได้ครับถ้าเกิดว่าเราแพ้แล้วก็เราก็จะเสียรถแต่ถ้าเราชนะแล้วก็เราก็จะได้วิ่งในเขตพี่หมีได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะ ว่าใครจะชนะ เอาล่ะนะถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1ไป บ้า <laughs> แกมือไม่ถึงหรอกไอ้น้องเอ้ยรู้ซะบ้างว่าเนี่ยถิ่นใครเดินกลับบ้านไปเลยไป โอ้งานเข้าแล้ว แบบนี้ทำไงดีวะเนี่ย แบบนี้ โดนพี่ลิงตีตายแน่เลย โอ้งานเข้านะครับผมกลายเป็นว่าเราจะต้องเสียรถให้พี่หมีไปแล้วนะครับ โอ้ยก็ต้องเดินกลับบ้านนะดิ งานเข้าแล้วกู โอ้จะบอกพี่ลิงว่าอะไรดีวะเนี่ยเอารถไปพังเหรอ <laughs> ชิบหายแล้วซวยแน่นอนเลยโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ โอ้ยสวยแล้วกู จะบอกพี่ลิงว่าไงดีวะเนี่ย โดนพี่ลิงตบแน่เลยผมอะ